ใครสายจดนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยบอกได้เลยว่าที่สุดสมัยแจนเรียนทำไมไม่มีอะไรเป็นแบบนี้เนาะทุกคน ถ้ามีแบบนี้นะโหป่านนี้ที่หนึ่งไปแล้วทุกคน
ที่หนึ่งไปแล้วทุกคน
หลายคนนะคะที่ใช้แอปพลิเคชัน Goodnote นะในการจด ไม่ว่าจะเป็นการจดโน้ต จดบันทึกทำไดอารี่พิมพ์งาน หรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้ค่ะเขาอัปเดตเป็น Goodnote 6 เรียบร้อยแล้ว ซึ่งความฉลาดมีเต็มๆเลย เขาเอา AI นะคะมาช่วยให้ทุกอย่างเนี่ยง่ายขึ้นมากๆ มีอะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ Goodnote นะคะทุกคนแจนก็จะสร้างขึ้นมา New Notebook นี่คือ cover นะคะแจนก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าเอา colorful หรือเปล่า หรือชอบแบบเป็นลายเส้นอย่างนี้นะ หรือว่าเป็นสีสีเรียบๆ เป็นแจนก็ colorful ดีกว่า flowers แมวดีกว่า เอานี้ดีกว่า dot น่ารักดี ส่วนข้างในนะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการกระดาษเป็นแบบไหน เช่น แบบนี้แล้วกัน บรรทัดกว้างๆ เราก็สามารถเลือกไซส์ได้เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคือไซส์กระดาษ สิ่งที่ใหม่นะคะก็คือเราสามารถ custom ไซส์กระดาษได้ นอกจากเป็นไซส์มาตรฐานแล้วก็สามารถ custom ได้ กดเข้าไปค่ะ ก็ใส่ส่วนสูงความกว้างตามที่คุณต้องการเลย กด apply นะคะ หลังจากนั้นเปลี่ยนสีได้ด้วย สมมติว่าตรงนี้นะ คุณสามารถกดได้ว่าจะเอาสีอะไร เช่นแจนอยากให้สมุดของแจนเป็นสีเขียว ประมาณนี้ แล้วกด apply เสร็จเรียบร้อย แล้วก็กด create นี่ก็จะได้สมุดโน้ตของแจนมาหนึ่งเล่มนะคะ ที่มีลายเส้นที่แจนต้องการ ทีนี้อันนึงนะคะที่ทำได้ก็คือการสร้างโฟลเดอร์ นี่กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโฟลเดอร์ รอบนี้โฟลเดอร์สามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็ใส่ไอคอนได้ด้วย มาเดี๋ยวแจนจะใส่คำว่า every day note นี่ แล้วก็ชอบสีเหลืองค่ะ เรียบร้อย กด done แล้วก็เอาสมุดที่แจนชอบใช้มาอยู่ในโฟลเดอร์นี้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นโฟลเดอร์ของแจนพร้อมสมุดโน้ตหนึ่งเล่มค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะ เรามาเริ่มจดกันเลยดีกว่า อย่างแรกอยากให้ทุกคนจับตามองให้ดี นี่เรียกว่า spell check ค่ะ สมมตินะคะ เข้ามาปุ๊บ นี่คือบรรทัดของแจน แจนจะเขียน today I have a lot of meeting อ้าว เขียนผิด เห็นปะมันขึ้นสีแดงมาเขียนผิด เราก็สามารถกดเข้าไปตึ้ง มันก็จะบอกเลยว่าแจนต้องการเขียนคำไหนกันแน่ นี่แจนต้องการเขียนคำว่า meeting แต่สะกดผิดนะคะ ก็สามารถจิ้มตรงนี้ ตึ้ง นี่ แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆ เด็ดสุดๆ ก็คืออะไรรู้ไหมคะ มันสามารถเปลี่ยนคำที่เขียนผิดเนี่ยให้เป็นลายมือของคุณได้เลย คุณจะลายมือประมาณไหนนะ AI มันจะเรียนรู้ แล้วก็จะพยายามปรับให้เข้ากับลายมือของคุณเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวพิมพ์อย่างเดียวอีกต่อไปนะคะ ลายมือของคุณก็จะสามารถทำได้ แต่เท่าที่จะลองตอนนี้นะ จะใช้ได้กับภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเนี่ยยังไม่ได้ค่ะ สมมติจะเขียนคำว่า school S H O O L school สะกดผิดนะคะ ก็สามารถกดตึ้ง นี่ school ก็จะเขียนให้ แต่สมมุติแจนเปลี่ยนลายมือ เขียนว่า
I love to eat hamburger.
เขียนแฮมเบอร์เกอร์ผิด ลายมือใหม่แล้วนะ สามารถจิ้มแฮมเบอร์เกอร์นี่มันก็จะเขียนให้ ลายมือใกล้เคียงกันค่ะ มีความใกล้เคียง อันต่อมานะคะ สมมุติว่าเราเนี่ยเพิ่งกำลังจะเขียนภาษาอังกฤษ เราไม่รู้ว่ามันสะกดยังไง เขียนไปได้นิดนึง มันจะมีคำเหมือนแบบต่อคำให้เราอะค่ะ suggestion word นะ สมมุติเจนเขียนคำว่า family S A family นี่ L Y หรือ L อะไรก็สามารถกดตึกนะคะ แล้วก็จะเติมให้เราได้ หรือคำว่า umbrella นี่ R A หรือ L A นะกดปุ๊บ นี่ก็จะสะกดให้เราเลย umbrella หรือคำว่าอะไรเดีย super สมมตินะ super มาอะไรอะตึง ซูเปอร์แมนเฉยเลยทุกคน เอาใหม่ mark ตึง ก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนี่นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ ลายมือสวยกว่าของแจนอีกอะทีนี้ถ้าสมมติเกิดเขียนผิดขึ้นมา ต้องกดตึกตึกเพื่อที่จะเอายางลบมาลบหรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่า ไม่ต้อง เพราะคุณสามารถทำแบบนี้ได้เลย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว นี่ หรือนี่นะคะ ลบไป ลบไป ง่ายมากๆนะคะ แจนเชื่อว่าใครที่ใช้ Ipad แล้วก็ใช้ Scribble อยู่แล้วก็น่าจะชินอยู่แล้วกับการขีดฆ่านะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ Scribble ก็สามารถเอามาใช้ใน Goodnote 6 ได้แล้ว ดังนั้นคุณก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกับการเขียน ไม่ต้องคอยเปลี่ยน tools หรือว่าเครื่องมือไปเรื่อยๆค่ะ สมมติอยากแบบแก้ไขว่าให้บรรทัดอันบนมันตัวใหญ่ขึ้น เราก็สามารถวงกลมวงกลมนี้นะ แล้วก็กดค้างไว้ที่วงกลม มันก็จะกลายเป็นเส้นปะสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกดคำว่า resize หรือว่าปรับแปลงไซส์นะ ก็ขยายได้ เห็นไหม หรือจะให้มันเล็กลงก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเหมือนกัน แล้วกด color ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงได้เลย เรียบร้อยนะคะ สามารถทำได้ง่ายมากๆ แต่ถ้าอยากขยับสมมุติว่าประโยคนี้ไม่เอาละอยากขึ้นพารากราฟใหม่ก็ทำได้เหมือนกัน ก็โยกมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะก็ถือว่าเป็นกระดาษที่อัจฉริยะ เพราะว่าถ้าเราเขียนในกระดาษ A4 ปกติใช่ปะก็เขียนเสร็จไปแล้วไม่สามารถปรับไซส์ได้นอกจากคุณทำใหม่ขึ้นมา แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นกระดาษที่เป็นดิจิทัลมากขึ้น แต่มีความเป็นแบบลายมือเราอะดังนั้นมันก็จะสามารถขยับขยายเลื่อนได้อยู่ จันชอบมากๆ เพราะว่าบางทีเราก็เรียบเรียงความคิดไม่เสร็จอะทำไปครึ่งนึงแล้ว แล้วรู้สึกอยากทำใหม่ แต่ไม่ได้อยากเริ่มใหม่แบบ 0% ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเอาละค่ะ ทีนี้นะคะ หลายคนก็จะมีคำถามถามว่าแล้วเขียนเสร็จแล้วเนี่ย มันสามารถแปลงเป็นข้อความได้หรือเปล่า แบบส่งเป็นตัวหนังสือให้คนอื่นไป บางทีเรามีลายมือที่ไม่สวยใช่ไหมคะ จะส่งให้เพื่อนก็รู้สึกเขินๆ สามารถทำได้นะ คุณก็แค่วงกลม เฟิบแบบนี้นะคะ กดแช่ไว้เหมือนเดิม แล้วกดคำว่า convert หรือคำว่าแปลงนะ แล้วกดไปที่ text หรือคำว่าข้อความ กดฟึบ มันก็จะขึ้นเลยเห็นไหมคะ แล้วก็สามารถก๊อปตรงนี้ส่งไปให้เพื่อนได้เลยนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขียนสมการเลข อย่างเช่น square root 16 นะคะ บวก X นะคะ ยกกำลัง2เท่ากับ 20 y นี่เราก็สามารถวงกลม แล้วกดตึง แล้วกด convert นะคะ แล้วก็ที่คณิตศาสตร์หรือ math นะคะ กดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบสมการที่เขียนสวยๆ มาให้เราทันทีเลย ซึ่งสมการนี้ถอดออกมาไม่เป็นค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาถึงไฮไลท์เด็ด เด็ดสุดๆ บอกได้เลยว่าแบบสุดยอดแห่งความเด็ด จะรู้สึกว่าถ้ามีอันนี้นะ ตอนแจนเรียนป่านนั้นนะ แจนทำงานเสร็จไว เรียนดี งานดี เกรด A ชัวร์ๆสมมติวันนี้คุณครูให้เขียนเรียงความหัวข้อประเทศไทยของฉัน ประเทศไทยของแจนจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทย เป็นประเทศที่สวยและมีอาหารอร่อย แจนเขียนเรียบร้อยแล้ว นี่คือ main idea ของแจน แต่ว่าคิดไม่ออกอ่ะ จะเขียนอะไรต่อดี แต่ว่ามันต้องเป็น paragraph สามารถทำแบบนี้ได้เลยทุกคน ไฮไลท์หมดเลย ปึ้ง เห็นตัววิงวิงตัวนี้ปะกดเข้าไป ปุ๊บ มันจะมีคำสั่งขึ้นมาใหม่ค่ะ อ่ะ make longer AI กำลังจะคิดให้ค่ะ แล้วก็คิดมาให้เรียบร้อยแล้ว Thailand is a beautiful country that have a lot of delicious food selling all sort of food เนี่ยไหมถูกประเด็นชอบกด replace ไปเลย เสร็จแล้วนี่คือหนึ่ง paragraph ของแจนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยและอาหาร โอ้โห สุดยอด แต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ใช่แค่นี้นะ บางทีอะเราเขียนยาวๆ แล้วเขาบอกว่าบทความนี้ห้ามเขียนเกิน 200 คำ แปลว่าเราต้อง shorten make it short ใช่ไหมคะทำให้มันสั้นลง คุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน กดปุ่มเดิม แล้วก็กดคำว่า make shorter นะคะ มันก็จะพยายามย่อข้อความที่เราเขียนยาวๆเนี่ยมาให้สั้นลง หรือบางทีคุณเขียนของคุณเสร็จหมดแล้ว แต่ไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ยมันถูก grammar หรือเปล่า เราก็จะสามารถกดนะคะ ให้เขาเนี่ย fix grammar ให้เราได้ ก็เหมือนมีครูคอยตรวจ grammar ให้ ดังนั้นนะส่งการบ้านไปไม่ต้องอายแล้วว่าจะผิด grammar อาจจะผิดน้อยลง กดคำว่า fix grammar and spelling นะคะ กดตึ๊ก แล้วเดี๋ยว AI นะคะ ก็จะ fix grammar มาให้เราเรียบร้อย แล้วก็กด replace ได้เลย หรือสมมุติว่าคุณเขียนประโยคเรียบร้อยแล้ว อยากให้มีคำศัพท์ที่สวยขึ้น โดยใช้คำที่เหมือนแบบคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่เป็นคำอื่นนะเนาะ เราก็จะสามารถกดได้ว่า paraphrase paraphrase ก็คือการแปลงประโยคให้มีความหมายเดิม แต่เป็นรูปประโยคใหม่ เป็นคำศัพท์ใหม่อะไรเงี้ยนะคะ ไม่ใช่แค่นั้น คุณสามารถเปลี่ยนโทนการเขียนได้ด้วย วันนี้แจนเขียนเรียงความออกมา ซึ่งมันเป็นภาษาแบบภาษาอังกฤษง่ายๆอ่ะเป็นภาษาเหมือนพูดสุดๆเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราสามารถกดให้มันเป็น professional มากยิ่งขึ้นได้ ก็คือกดเข้าไปเลย ปึ้ง มันก็จะเปลี่ยนเป็น professional ขึ้นมา หรือบางทีเราเขียนเรียงความมาเสร็จปุ๊บ โอ้โห ภาษาทางการมาก ศัพท์หรูหรามากๆ แต่คุณครูอยากให้มันดูbasic ค่ะ เราก็สามารถกดได้ว่าให้มันเป็น Friendly ก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบดูอ่านง่ายนิดนึง ดังนั้นอันเนี้ยเหมาะนะ คือบางทีจะต้องเขียนจดหมายใช่ไหมส่งไปแบบหลาย ๆ ที่จดหมายมันต้องค่อนข้างแบบ formal มาก ๆ ต้องเป็นทางการมาก ๆ ภาษาที่ใช้ก็ต้อง professional สุด ๆ แต่เราไม่ได้เป็นคน expert เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นใช่ปะเราก็จะเขียนมาเป็นภาษาของเรา แล้วเราก็สามารถกดให้มันเป็นแบบ professional มากยิ่งขึ้น ถ้ามีอย่างนี้นะ ตั้งแต่ตอนเรียนคือบอกได้เลยว่าแบบ straight A A ล้วนเลย มันเป็นเรื่องของยุคสมัยเนาะ เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาแล้วแบบคนยุคนี้ ก็มีสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นนะทุกคนมันมี tools ที่ให้ใช้มากกว่าคนอื่นนะดังนั้นก็ใช้ไปเถอะให้เกิดประโยชน์ มันจะได้ย่นระยะเวลาในการคิดของคุณ คุณก็เห็นปุ๊บพอคิดออกมีไอเดียแล้วอาจจะแบบสามารถทำงานต่อยอดได้มากยิ่งขึ้นนะสมัยแจนมันต้องแบบกด dictionary อ่ะอ่านพจนานุกรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็นิดนึงโตมาคนละยุค แต่อีกอันนึงนะคะ ใครที่ชอบตกแต่งสมุดโน้ตนะคะทำให้เหมือนแบบ scrapbook นะคะ รอบนี้เขามี marketplace ด้วย ให้คุณสามารถเข้าไปซื้อของมาแต่งสมุดโน้ตของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ planner หรือว่าอะไรต่างๆ นานาเนี่ยเขามีให้คุณเลือกเยอะแยะไปหมดเลย ก็เข้าไปที่นี่เลยนะทุกคนปึ๊บเข้ามาตรงนี้แล้วก็ marketplace ก็จะเห็นได้เลยว่า มีครบหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ นี่ก็จะกดซื้อได้สมมติว่าดูอะไรน่ารักน่ารักอ่ะตัวนี้ละกันน่ารักน่ารัก นี่เขาก็จะมีเป็นแพ็คสติกเกอร์มาให้นะคะ ก็สำหรับแบบใครที่ชอบติดตามครีเอเตอร์คนไหนเนี่ยก็สามารถมาดาวน์โหลดตรงนี้ได้ก็จะมีราคาบอกนะคะ ส่วนถ้าสมมติคุณอยากซื้อแบบ planner ก็มีเหมือนกันเนี่ย planner แบบการจด to do list อะไรเงี้ยเขาก็จะมีฟอร์มมาให้หมดเลย คุณก็จะสามารถโหลดได้ แล้วแต่เลยก็เป็น marketplace ค่ะ ต่อไปก็จะมีคนมาขายของในนี้ได้ คุณชอบอะไรคุณก็ซื้อมาใช้งานกับสมุดโน้ตของคุณ แต่ว่าแจนมีอันนึงแจนเคยซื้อไว้แล้ว ไม่ดิแจนใช้ของฟรี นี่นะ สมุดโน้ตของแจน แจนก็จะกดนี่สติกเกอร์ของแจนเป็นสีเขียว ก็แปะไปได้เลยตึ้งน่ายิ้ม แค่นี้ก็น่ารักเลยเห็นไหม ปิดท้ายอีกนิดนึงค่ะ เป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่เลย ไม่ใช่เลยนะทำไม่ได้ เดี๋ยวจะขายเอา มันคืออันนี้ทุกคน Marketplace ของเขาเนี่ยเขามีเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่า education สำหรับคนที่เตรียมสอบไม่ว่าจะเป็น SAT HKDSE นะคะแบบพวกภาษาจีนต่างๆเนี่ยก็สามารถมาซ้อมหรือว่าลองทำข้อสอบตรงนี้ก่อนได้ เขาจะมีแบบทดสอบมาให้คุณทำนะคะอ่ะเดี๋ยวจะลองทำให้ดู 2x ลบ y เท่ากับ 7 x บวก 3y เท่ากับ 13 นี่เขียนปุ๊บผิดเห็นปะมันจะมีสีแดงๆขึ้นมา ทำยังไง ไม่เป็นไรเขามี hint แล้วก็กดโชว์ hint ได้เลย เขาก็จะบอกว่าให้เราเขียนอันนี้คือ 1 อันนี้คือ 2 โอเคแล้วไงต่อ X เท่ากับ34ส่วน7หรอ ไม่น่าใช่นะ อ้าว ถูก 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 x เท่ากับ34ถูก7ส่วน7ถูกต้องแล้ว แล้วต่อมาก็เอาเนี้ยไปแทนค่า 19ส่วน7นี่ ถูกต้องเยี่ยมไปเลย เห็นปะมันจะมีจุดๆแดงๆขึ้นมาให้ ถ้าสมมติเราทำผิดมันก็จะเตือนเราก่อนที่เราจะไป step ต่อไปแล้วผิดหมดเลยนะคะ แต่ว่านี้ก็มีผู้ช่วยเห็นไหม show hint เนี่ยมันจะไม่บอกเราทั้งหมด มันจะบอกเราแค่ทีละ step ใครที่กำลังเตรียมสอบอยู่ก็สามารถมาฝึกฝนตรงนี้ได้นะคะ ก็ทำให้จนรู้สึกมั่นใจ รู้สึกว่าทำเป็นนะคะ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่แอปจดธรรมดา แต่ว่าเป็นแอปติวสอบให้คุณด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบอัดเสียงไปด้วยจดโน้ตไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ ตัว Goodnote 6 เนี่ยเขาก็ยังมีความพัฒนาขึ้นด้วยในการที่แบบลดเสียงรบกวน หรือถ้าเราอัดหลายครั้งใช่ไหมคะเขาก็จะมีรอบบอกเราเลยว่าเราอัดนี้คือรอบไหนรอบไหนก็สามารถเลือกฟังได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือจันชอบเวลาเราฟังเสียงอ่ะมันก็จะทำให้ตัวหนังสือเป็นสีเทาหมดเลย
7 กันยายน เป็นวันที่ฉันรู้สึกเบื่อ
ชัดอยู่
งานมันเยอะ
แล้วเวลาเสียงมันขึ้นมาปุ๊บ เรากำลังจดอะไรอยู่ระหว่างนั้นอะคือมัน sync กัน เราก็จะสามารถเรียนรู้ไปอีกรอบหนึ่งได้เลยว่า อ๋อ เสียงนี้เรากำลังจดอันนี้ เราจะได้ไม่ลืมค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้ถามถึงเรื่องของราคา ก็บอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มมากๆ เพราะว่าฟีเจอร์ทั้งหมดที่แจนพูดมา ถ้าคุณ subscription ของมันแล้วนะ คุณก็จะได้เต็มฟีเจอร์เลย ต่อปี 279 บาทนะคะ แต่ถ้าคุณจะใช้มันตลอดไป คุณก็จ่าย 839 บาท ครั้งเดียวจบเลยค่ะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ มีทุกอย่างให้คุณเลือก แต่ว่าอะไรที่อยู่ใน Marketplace นะ คุณอาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มเติม แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกของฟรี หรือเลือกของพรีเมียมที่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มก็แล้วแต่คุณค่ะ เป็นประโยชน์จริงๆต่อผู้ใช้งานนะคะ ในอนาคตนะแจนว่าเขาเนี่ยน่าจะต่อยอดไปได้เยอะมากๆ คิดว่าน่าจะเป็นแอปการจดโน้ตที่เป็นลายมือ อันแรกเลยที่ใช้ Generative AI เข้ามาช่วย เจ๋งมากๆค่ะ เอาเป็นว่านะ น้องๆคนไหนหรือว่าใครที่ใช้แอปไหน หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจ อยากบอกให้แจนเอามารีวิว หรือว่าบอกต่อคนอื่นๆนะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว ceemeagain ด้วยนะคะ วันนี้จะไปฝึกฝนคณิตศาสตร์ต่อแล้วค่ะ ครั้งต่อไปจะได้ไม่อายเพื่อน